สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องของฉัน
I had uprooted my life in Southern California and moved to Chiang Mai 5 years ago.
ฉันชื่อ แคท ฉันย้ายถิ่นฐานจากแคลิฟอร์เนียตอน ใต้มาอยู่ที่เชียงใหม่
And in this channel, I share tips and tips for those who are looking to also move to Chiang Mai.
เมื่อ 5 ปีที่แล้ว และช่องนี้ฉันจะ แบ่งปันเคล็ดลับและคำแนะนำ
And in this video, I wanted to share three reasons why I
สำหรับผู้ที่ กำลังมองหาการย้ายถิ่นฐานมาเมืองเชียงใหม่และใช้ชีวิตระยะยาว
long versus living
ในวิดีโอนี้ฉันต้องการแบ่งปันเหตุผลบางประการที่ตัดสิน ใจอยู่ที่เชียงใหม่เป็นเวลานานขนาด
Probably the most obvious
นี้
cost of living and affordability.
เมื่อเทียบกับการอาศัยอยู่ในสหรัฐอเมริกาซึ่งเป็นบ้านเกิดของฉัน
I'm actually visiting family right now in the States, and
เหตุผลที่ชัดเจนที่สุดคือค่า ครองชีพและความสามารถในการใช้จ่าย
I almost feel back because I'm so used to the cost of living in Chiang Mai, where,
จริงๆ แล้ว ช่วงนี้ฉันต้องกลับไปเยี่ยมครอบครัวในช่วงคริสต์มาส
I'm paying $300 a month for my rent
และฉันเกือบจะใจอ่อนแต่ติดเรื่องค่าใช้จ่าย
fully serviced condo in
เพราะว่าฉันเคยชินกับค่า ครองชีพใน
I have friends out here paying $2,500
เชียงใหม่แล้ว และคุณรู้ไหมฉันจ่ายเพียง 300 เหรียญต่อเดือนสำหรับค่าเช่าและคอนโดพร้อมบริการครบครันในเชียงใหม่
And so
และฉันมีเพื่อนอยู่ที่อื่นๆ จ่าย
obviously
2,500 เหรียญต่อเดือนสำหรับคอนโดแบบหนึ่งห้องนอนธรรมดาธรรมดาที่ไม่ได้มีบริการครบ ครัน
I think because of
และเห็นได้ชัดว่านั่นไม่ใช่เหตุผลเดียวที่ฉันตัดสินใจอยู่ในเชียงใหม่นานขนาดนี้แต่แน่นอนว่าและฉันคิดว่าเพราะความสามารถในการใช้จ่ายและค่าครองชีพ
things like healthcare overall wellness, If I want to go see a
และแค่การเข้าถึงสิ่งต่างๆ เช่นการเข้าถึงการดูแลสุขภาพและเพื่อสุขภาพโดยรวมที่ดีที่มีในส่วนของค่าสมาชิก ยิม
All of that is accessible
ถ้าฉันอยากไปนวดเพื่อสุขภาพก็ทำได้
And obviously I'm very lucky to be able
หรือว่าถ้าอยากจะฝังเข็มหรือต้องไปรับวิตามินทางเส้นเลือดเหมือนว่าทุกอย่างเข้าถึงได้
do that. I know not everyone
และแน่นอนว่าฉันโชคดีมากที่สามารถทำได้
really opened my
ฉันเลือกที่จะอาศัยอยู่ในประเทศไทยและฉันมีโอกาสที่จะทำสิ่งนั้น
great and can exist
ทุกคนสามารถทำได้และคิดว่ามันจะเปิดตาให้กับคุณอย่างแน่นอน
all of those
รู้ว่าคุณภาพชีวิตของคุณนั้นยอดเยี่ยมได้
me was
และสามารถดำรงอยู่ภายนอกสหรัฐอเมริกาได้
so I have
แน่นอนว่าค่าครองชีพความสามารถในการจับจ่าย
before I moved to
สิ่งเหล่านี้ล้วนสำคัญมาก
finished grad school, I was working
แต่ฉันคิดว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับฉันไม่ใช่แค่ค่าครองชีพเท่านั้น
out. I was just caught up
แต่ยังรวมถึงตัวฉันด้วยมีสิ่งที่มากกว่านั้นอีกมาก
I think since
ก่อนที่ฉันจะย้ายมาที่เชียงใหม่ฉันเพิ่งเรียนจบ
and
ต้องทำงานวันละ 15 ชั่วโมงและฉันรู้สึกเหนื่อยมาก
to have so much
ฉันติดอยู่กับวัฒนธรรมที่ต้องแข่งขันกันเอง
the most important thing,
และฉันคิดว่าตั้งแต่อยู่ที่เชียงใหม่
because I know what it's like
การดำรงชีวิตและสิ่งที่แตกต่างกันนั้นจึงทำให้มีเวลามากขึ้นอีกมาก
hour commute
ฉันควบคุมเวลาของตัวเองได้และคิดว่านั่นเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดอย่างหนึ่งสำหรับฉัน
obligations, and
เพราะคุณต้องรู้ว่าต้องทำอะไร
for things, not only
อย่างไร
for yourself,
รู้ว่าคุณเลิกงานตอน 5 โมงเย็น
time with family,
คุณต้องใช้เวลาเดินทางกลับบ้าน1 ชั่วโมง
actually enjoy
คุณมีครอบครัวบางทีคุณอาจมีลูก
I never
หรือคุณอาจรู้ว่าคุณมีภาระหน้าที่อื่นๆ
opportunity for me to
และคุณรู้สึกว่าไม่มีเวลาเพียงพอสำหรับสิ่งต่างๆไม่ได้ใช้เวลาอยู่กับครอบครัวไม่ได้ใช้เวลากับคนที่คุณรักหรือไม่ได้ทำสิ่งที่คุณชอบจริงๆอย่างงานอดิเรก
you kind of just
คุณจะรู้สึกเหมือนว่าไม่มีเวลาเลยเพราะไม่มีโอกาสให้ทำแบบนั้นเลย เลิกงานกลับบ้านแล้วคุณก็ทำกิจวัตรเดิมๆทุกวัน เมื่อคุณรู้สึกเบื่อกับสิ่งนั้นจริงๆ และต้องลองใช้เวลาไปอยู่ที่เชียงใหม่ถึงจะรู้ว่าคุณสามารถสร้างชีวิตที่ให้คุณมีเวลาอิสระที่ให้คุณควบคุมเวลาของคุณได้มากขึ้น และทำมันให้เกิดขึ้น ฉันใช้เคยเวลาทั้งคืนเพื่อคิดหาทางออก คุณรู้ไหมว่าฉันออกจากงานให้คำปรึกษาและย้ายไปงานการตลาดซึ่งนั่นเป็นการปรับตัวครั้งใหญ่
Yeah, I just have the time to do
แต่คิดว่าถ้าฉันไม่ได้อาศัยอยู่ในเชียงใหม่แล้ว
But I think
ฉันก็คงจะหาโอกาสหรือพื้นที่ที่จะสำรวจงานในสาขาหรืออาชีพอื่นๆ และฉันยังคิดหาทางออกไว้อยู่ เพราะมันทำให้ฉันมีเวลามากพอที่จะโฟกัสว่าฉันจะทำอะไร
in the States.
ฉันสนุกกับมันจริงๆนะ และก็มีเวลามากกว่าที่ฉันไม่เคยมีมันในอเมริกา
Continue to live in
เวลามันมีอิทธิพลต่อการตัดสินใจของฉันจริงๆที่จะอยู่ในประเทศไทยต่อไป
notice things that
ฉันคิดว่ายิ่งคุณอยู่ประเทศนี้นานเท่าไหร่
And I think the
ฟองสบู่แบบพวกเราจะเริ่มสังเกตเห็นสิ่งที่คุณอาจไม่ได้สังเกตเห็น
in the US,
เมื่อคุณอาศัยอยู่ในสหรัฐอเมริกา
nice things. That's
และฉันคิดว่าสิ่งที่ใหญ่ที่สุดสำหรับฉันที่ฉันสังเกตเห็นทุกครั้งที่ฉันกลับบ้าน
to it, right?
ก็แค่ลัทธิบริโภคนิยมในสหรัฐอเมริกา
Here, like the
คุณรู้ไหมว่าถ้าคุณต้องการซื้อของดีๆอะไรสักอย่างแม้มันไม่ผิดอะไรแต่มันมีขีดจำกัด
It's not
และมันตลกดีแม้แต่เพื่อนๆและครอบครัวของฉัน
it does, but I
ฉันชอบไปเปิดตู้เสื้อผ้าของพวกเขาแล้วก็เห็นมันมีของมากมายที่เขาแทบไม่ได้ใช้
lifestyle now.
ฉันไม่ได้หมายความว่าการบริโภคนิยมไม่มีอยู่ในประเทศไทย เพราะมันคงมีอยู่แต่แน่นอนว่ามันมีแบบบรรยากาศที่แตกต่างจากในสหรัฐอเมริกา และตอนนี้ฉันใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายมากขึ้น
Race of like
และฉันพยายามเก็บเฉพาะสิ่งที่ต้องการใช้และทุกครั้งที่ฉันซื้อของใหม่ ฉันจะกำจัดของเดิมหรือบริจาคให้คนอื่นๆ แต่คุณรู้ว่าพวกเรากำลังติดกับดักในลักษณะนี้เหมือนกับการแข่งขันหนู
outside of the
การเร่งรีบและเหมือนไม่มีเวลาสำหรับตัวเองเพียงพอ และการบริโภคนิยมเช่นเราต้องรีบซื้อสิ่งของทั้งหมดที่เราไม่ได้ใช้
when you're surrounded
และมันเป็นวัฏจักรที่ต่อเนื่องและฉันคิดว่าการอยู่นอกสหรัฐอเมริกาทำให้ฉันตระหนักว่า
in general,
เราไม่ได้ต้องการมากเท่าที่เราคิด
has improved so
แต่บางครั้งมันยากนะเมื่อคุณถูกล้อมรอบไปด้วยสิ่งแวดล้อมนั้น
the cost of
เราต้องดึงตัวเองออกมาจากมันหรือคิดแตกต่างออกไป
I have more control
ฉันคิดว่าโดยทั่วไปแล้วคุณภาพชีวิตของฉันดีขึ้นมาก
time to
ไม่เพียงเพราะราคาที่เอื้อมถึงค่าครองชีพ
learn new
แต่เพราะการเข้าถึงสิ่งต่างๆฉันควบคุมเวลาของฉันได้มากขึ้น
And it's not to
มีเวลามากขึ้นที่จะสำรวจสิ่งต่างๆ ที่จริงแล้วฉันชอบที่จะเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ
I have goals, I have
ฉันเป็นคนชอบเดินทางและมันไม่ได้หมายความว่า
given me so much
ฉันไม่ทำงานหนักหรือไม่มีเป้าหมาย ฉันมีเป้าหมายและมีสิ่งเหล่านั้นทั้งหมดแต่ฉันคิดว่ามันทำให้ฉัน
And I don't know
มีพื้นที่ส่วนตัวมากขึ้น มากพอที่จะไม่รู้สึกว่าฉันอยู่ในความเร่งรีบหรือรู้สึกว่าถูกกดดันจนต้องหาทางออก
Environment like that.
ฉันคิดว่าชีวิตที่ slow life ในเชียงใหม่มันช่วยได้แน่นอน
By
แค่อยู่ในสภาพแวดล้อมที่แตกต่างแบบนั้นและในเชียงใหม่ฉันถูกล้อมรอบไปด้วยผู้คนมากมาย
or they're in marketing.
ที่กำลังคิดหาทางออกหรือพวกเขาเริ่มต้นธุรกิจออนไลน์
In that environment,
หรือพวกเขาอยู่ในสายการตลาดหรือเป็นผู้ประกอบการ
this 9 to 5
ดังนั้นฉันคิดว่าการอยู่ในสภาพแวดล้อมนั้นแล้ว
because
และต้องกลับมาสู่สหรัฐอเมริกาที่ทุกคนทำงาน 9 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็น
work at 5 p.m.
งานเร่งๆรีบๆมันจะรู้สึกแปลกสำหรับฉันไปแล้ว
Jobs, but I think
ผู้คนต้องตื่นนอนตอน 7 โมงเช้าและไปทำงานถึง 5 โมงเย็น
nomads,
เหมือนทุกๆคนจำนวนมากยังคงทำงานประจำ 9 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็น
privilege, right?
แต่เพราะฉันอยู่ในเชียงใหม่ซึ่งเป็นศูนย์กลางของ digital
We have the opportunity to do that.
Nomads คงเป็นสิทธิพิเศษของฉันและคนอื่นๆที่อาศัยอยู่ในเชียงใหม่ ที่เรามีโอกาสทำสิ่งนั้นๆและเพื่อสำรวจทักษะการเรียนรู้
Had the opportunity
ว่าเราอยากทำอะไรจริงๆและฉันไม่คิดว่าฉันจะมีโอกาสหรือแม้แต่พื้นที่หรือเวลาที่จะทำสิ่งนั้นเมื่อฉันอาศัยอยู่ในสหรัฐอเมริกา
influenced my decision
และฉันคิดว่าทั้งหมดนั้นมีอิทธิพลต่อฉันอย่างแน่นอน
longer. I won't
การตัดสินใจจะอยู่ที่เชียงใหม่เป็นเวลา 5 ปีและคงจะอยู่ต่ออีกนาน
future, but
คงไม่บอกว่าจะอยู่ที่นั่นตลอดไปเพราะเราไม่รู้จริงๆว่าอะไรจะเกิดขึ้นในอนาคต แต่ฉันแน่ใจว่าเห็นชีวิตของฉันที่นั่นในระยะยาว
myself ever coming back
จะ 10 ปีหรือ 20 ปีฉันไม่รู้
of course,
แต่อย่างน้อยก็คงจะต้องกลับไปที่สหรัฐอเมริกาอีก
more out
ฉันแค่รู้สึกว่ายังมีอะไรอีกมากมายนอกสหรัฐอเมริกา
to see and
ที่ยังอยากเห็นและยังคงอยากสำรวจต่อไป
helpful for anyone.
ฉันหวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคน
If you have any specific
และพบกันใหม่คราวหน้า
in the comments and
บ๊ายบาย
I'll be sure to share them and answer them in the next video. If you haven't already, please like and subscribe to the channel so that you don't miss out on any future videos, and I'll see you next time. Bye.